สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop of Patriot ครับผมวันนี้นะฮะอาจจะมา late ไปสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราเพิ่งว่างแต่ว่า อย่างน้อยก็มานะจ๊ะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาดูวิดีโอที่พวกเราทูเมทั้งหลายเนี่ยรอคอยกันมาเนิ่นนานนะฮะ DARARI เวอร์ชัน Remix นั่นเองนะฮะ รู้สึกว่าจะปล่อยออกมาเป็น performance video ใช่ไหมแอบเสียดายเล็กน้อยนะฮะ ที่ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมาว่าเขาจะทำเป็น เอ็ม วี แล้วก็มีการขึ้นโปรโมตตามรายการเพลงต่างๆอะไรเงี้ยแต่ก็แบบตามที่พี่ซอกบอกนะก็คือแบบเออยกเลิกการโปรโมทนี้ไปนะฮะ แต่ไม่เป็นไรจ้ะ อย่างน้อยเราก็มีวิดีโอ remix อันนี้นะฮะ เป็น performance video ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผม วันนี้ถือบงมาและมีไฟพร้อมด้วยจ้ะแต่พอแบบเอามาไว้บนหน้าเห็นปะมันจะเป็นแบบว่ามีความน้ำเงินน้ำเงิน <laughs> ที่หน้าเราอาจจะแบบ ปิดเอาไว้ดีกว่านะเฮ้ยแต่มันเปลี่ยนสีได้นี่ใช่ไหมมันมีแอป เราพยายามจะ connect กับแอปเว้ย แต่ว่ามัน connect ไม่ได้ละที ถ้าเกิดใครรู้ว่ามันจะ connect ยังไงกับมือถือเราก็ช่วยบอกกันหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าหน้าน้ำเงินมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอปิด หรือเป็นอย่างนี้ดี เอ่อ ก็น้ำเงินอยู่ดีอะเอาปิดแล้วกันเนาะ ก็สำหรับ DARARI เวอร์ชัน Remix อันนี้นะฮะ ดูจากรูป thumbnail อันนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่า นี่เหรอ DARARI เพราะว่าก็ยังแบบเดียวกับใน teaser โปสเตอร์นะฮะ อันนั้นก็ดูแบบมีความ all black บรรยากาศต่างๆ อะไรเงี้ยดูไม่ได้เป็นแบบ DARARI ที่เรารู้จักก็เลยอยากรู้มากว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ด้วยความที่วันนี้โชคดีมากที่เราค่อนข้างยุ่งนะฮะ เราก็เลยไม่ได้เข้า Twitter เลยสักติดเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือแบบ spoiler free มากๆ ก็คือยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเวอร์ชัน Remix อันนี้เลยนะฮะ นอกจากภาพ thumbnail ที่เห็นอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าเวอร์ชัน Remix เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าก่อนอื่นฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนมาพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง โอ้ อ๋อเวอร์ชันร็อกเหรอ
보고 있음 음악이
เหมือนเวอร์ชันเดียวกับ
너를 위한 멜 로 디 멜로디 yeah.
ที่อยู่ในคอนปะ
네가 뮤즈니까 잘 들어봐
โอ้แจฮยอก ชอบลุคนี้แจฮยอกมากเลยอะ
여전히 네 주위를 맴돌아 두 눈을 뗄 수가
โอ้มัว เฮ้ยชอบเวอร์ชันร็อกมากเลยอะ
너도 같은 맘을
โอ้โหยัง
yeah. 네가
โอ้ ชอบลุคนี้อะลุค ลุคแบบเสื้อหนังแล้วใส่ข้อสร้อยอะ
다는 걸 네가 미소가 번지니까 그걸 보니까 보니까 니까 니가 내가 말했었잖아
โว้ มาชีลุคนี้โคตรดี โคตรเท่อะ
그걸 보니까
ชอบ movement Jihoon มาก โว้มัน
보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디
นี่คือแบบ DARARI เวอร์ชันข้างรักแล้วเนี่ย
잘 들어봐 play it.
ทาราลา
널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로 디 멜로
เสียง เสียงเยดำเหมาะกับเพลงร็อกเหมือนกันนะ
뮤즈니까 잘 들어봐 play it. Baby 네 덕분에
โอ้ยพี่ซอก
아이디어 가뭄에 비 오듯 네가 내게 있어 pressure
พี่ซอกโคตรมันอ่ะ
너를 빌려 give it up 모두 널 향해 흘러
เออคิว
네 옆에서 나
ทิ้งสารานิตจวัส
Excuse me
โอ้
L O V E Y O U
โอ้ขออีกรอบได้ปะ เฮ้ยช็อตเมื่อกี้โคตรเท่อะ Yoshi เนี่ยโคตรเท่เลยอะพี่ซอกพี่ซอกโคตรคิวอะ
Excuse me miss I L O V E Y O U
โอ้
네 눈빛이 흔들려
โอ้หมู่บ้าน
너로 원한다는 걸
니까 미소가 번지니까
그걸 보니까
보니까 니까 니까 내게 말했었잖아 You already know 네가 맘에 든든 걸 느낀 머리랑 니까
그걸 보니까
เมื่อกี้คือใครอะจุนเหรอ
느낌 멀리 날리니까 그걸 보니까
คือจุนเหรอ เฮ้ยสกีสกีสกี
너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘
พี่ซองเหมาะเพลงร็อกเหมือนกันนะ ถ้าแบบ
너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까
เฮ้ยชอบจังหวะเมื่อกี้อะ
처음 느껴보는 love like this
ใจยกหน้าโคตรดี ตาปุโรจุลสิงโคตร Asahi อะฮันบอนดอเอโย
Can you feel my heartbeat
โว้
기다리고
เนี่ยมาชีเท่จังหวะ너에게 닿길 바래 all for you โคตร Asahi
멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까
ทุกคนดูแบบสบายๆอ่ะดูแบบมันไปกับเพลงอ่ะชอบจัง
널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah.
อู้
네가 뮤즈니까 잘 들어봐
ลางโว้ DARARI on crack สองคนนี้กันนะ แอบคาดหวังพี่เดวิดนะ โว้โคตรเท่อะ Yoshi Yoshi เหมาะกับ movement อะไรแบบนี้ Yoshi เหมาะโว้พี่ Jihoon เวอร์ชันร็อกแม่งโคตรมันเลยอ่ะ มันเหมือนแบบว่าคลั่งรักหนักมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อย่างหนึ่งที่แบบไม่เคยผิดหวังกับ Treasure ก็คือเรื่องของแบบความ joy เนาะ ความใส่เต็มที่เหมือนกับ เหมือนกับไม่ได้มาแสดง เหมือนกับไม่ได้มาโชว์อะแต่มาเล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมีความเป็นธรรมชาติ มีความมันไปกับเพลง เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่แบบชอบมากในตัว Treasure นะฮะ เชื่อว่าแบบ ทูเมทุกคนก็ต้องคิดอย่างนี้เหมือนกันทุกครั้งที่ on stage หรือว่า perform อะไรก็ตาม มันทุกคนดูสบายๆ ทุกคนดูมาเพื่อ entertain จริงๆอะเออ ถึงแม้เราจะเหมือนว่าจะเคยคิดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันเดียวกันกับในคอนเสิร์ต Trace นะ ที่ตอนแบบ encore อันเดียวกันปะวะ น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดเออ แต่ว่าเนี่ยแหละด้วยความที่ได้ดูไปแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะฮะคอนเสิร์ต Trace ก็เลยไม่แน่ใจนะ แต่ก็พอมาดูอันนี้ก็คือ joy มาก สนุกมากแล้วก็ยิ้มตามไปกับเพลงทั้งเพลง โดยเฉพาะท่อนที่แบบโซลามีพาซออ่ะ อันนั้นอะด้วยความที่เราเคยเห็นเวอร์ชันปกติไปแล้วสำหรับท่านั้นใช่ป่ะแต่พอมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยมันดูแบบมันมากมันเป็น twist อีกอันหนึ่งเป็นอีก element หนึ่งที่มีความ twist ให้เรารู้สึกเซอร์ไพรส์ในเวอร์ชันนี้นะฮะ คิดยังไงกันบ้างกับ Rock version ไม่เขาบอกว่าเป็น Remix version นะฮะ ก็อย่าลืมมาคุยกันในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มาดูกันนะฮะ ถึงแม้จะ delay ไปสักเล็กน้อยนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็กลับมาเจอกันเร็วๆนี้วันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย